อาทิตย์นี้มาพบกับนักร้องเพลงรักเจ้าของเสียงนุ่มนวลชวนฝันเหลือเกินนะครับเขาคนนี้ไม่ว่าจะเจอกันกี่ปีต่อกี่ปีก็ยังแลดูหนุ่มฟอหล่อใสกิ๊กเสมอพี่ต้นสุชาติชวางกูลครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ต้นครับ
ครับผม
เจอตัวจริงทีไรเกือบเผลอเรียกน้องทุกทีเลย
ยินดีครับ <laughs> ยินดีครับ
จริงพี่ครับ วันนี้พี่ต้นสุชาติชวางกูลไม่ได้มาเดี่ยว
ครับ
มากันเป็นทีมเวิร์กนี่อันนี้ชุดไหนกันเนี่ยพี่ต้นครับ
อ่า อ่าชุดลูกศิษย์ครับผมที่
ลูกศิษย์
เอ เอฟ สิบ ครับผม
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครั บ
นี่
สวัสดีครับ
ใครที่ติดตามชมบ้าน เอ เอฟ นะซีซั่นสิบนะครับนี่โอ้โหก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแต่ละคนนี่โชเช่โชเช่อย่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผมเทน เอ เอฟ สิบครับ
อ๋อนี่นะครับ
ครับเบนซ์ วีเก้าครับผม ไม่ต้องโหวตนะ
สวัสดีครับ ถัง เอ เอฟ สิบครับ
สวัสดีค่ะแตงโม เอ เอฟ สิบค่ะ
อ่านี่เลยครับวันนี้ไม่ต้องโหวตนะครับแต่ว่าที่มีประจำเลยคือแฟนคลับนี่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับทั้งแฟนคลับพี่ต้นนี่แล้วก็แฟนคลับบ้าน เอ เอฟ เขานะฮะก็จะตามกันมาอย่างนี้แหละครับโอ้ขอบคุณมากเลย
อ่า เขาจะเหนียวแน่นกันนะครับเขาจะเหนียวแน่นกันมาก
อ๋อครับ แต่วันนี้ที่เรามาเจอกันรวมตัวกันเพราะว่ากำลังจะเกิดคอนเสิร์ตครั้งสำคัญคอนเสิร์ตมหากุศลในชีวิตอีกครั้งหนึ่งของพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ครับ ครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราพยายามเราจะนำรายได้เนี่ยนะครับ ไปซื้อของขวัญปีใหม่ ให้กับทหารและตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จากสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ซึ่ง
อืม
คุณอ๋อยก็ไปช่วยอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ
ใช่ก็เคยติดสอยให้ตามพี่พี่ต้นเข้าไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็ที่พระมงกุฎ
พระมงกุฎครับ
ใช่ไหมครับที่มีพี่ๆทหารโอ้โหจากสมรภูมิสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจากหลายที่หลายแห่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่บาดเจ็บหรือพิการจากการสู้รบหรือการปกป้องอธิปไตยต่างๆนะครับอ๋อนี่เพื่อการนี้เลยนะครับ
ครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
โอ้
เรายังทำการเยี่ยมเขาอยู่ทุกๆเดือนนะครับ
ครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว
ก็เป็นที่มาของงานคอนเสิร์ตมหากุศลอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้คือวันที่แปดพฤศจิกายนชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรครับพี่ต้นครับ
ครับผม ครับผม I and my children ครับ
โอ้ I and my children
เออนี่เลย
นะฮะ โอ้โหนี่มาเป็นเนี่ยเด็กๆนั่นเลยนะครับนี่ฮะก็มาอย่างนี้นี่คือเป็นเป็นชุดที่แสดงคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้มีทีเด็ดยังไงบ้างครับพี่ต้นครับ
ที่เด็ดของคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็หนึ่งนอกจากจะได้ฟังผมร้องเพลงแล้วนะครับซึ่งก็จะไม่ได้ไปฟังได้ที่ไหนได้บ่อยๆ
ครับ
หรือง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้ร้องประจำที่ไหน
อ๋อแล้วฮะ
นะฮะ ไม่ได้ร้องประจำที่ไหน
ตามโรงแรมตามร้านอาหาร
ไม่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 มีไม่มี
ตามแหล่งไฮโซหรือคนชอบเพลงรักไม่มีโอกาสได้ฟัง
ไม่มี ไม่มี
เพราะว่าเล่นตัว
เปล่าครับ
ยังไงครับ
เพราะเพราะเราเราจะทำงานอย่างอื่นด้วยครับ คือสอนหนังสือด้วยเขียนหนังสือด้วย
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนหนังสือด้วยครับก็จะเอ่อมีงานอย่างอื่นเนี่ยพอนี้เวลางานร้องเพลงเนี่ยถ้าไปร้องประจำทุกวันเนี่ยมันมันก็ต้องสละเอง
อ๋อครับ อ๋อครับแล้วก็ไหนจะมีงานการกุศลอีก
ครับ
โอ้โหมีหน้าใบหน้านี่พองฟุ้งฟิ้งตลอดเลยนะครับ
ใช้แอปพลิเคชันครับ
ต้องบอกนะ
ดูผ่านแอปพลิเคชันหมด
คอนเสิร์ตนี้ผมว่านอกจากโชว์เสียงเพลงก็โชว์นี่น้องๆรุ่นใหม่นะครับต้องบอกแฟนๆว่าทำไมหน้าพี่ต้นดูโอ้โหใสปิ๊งกิ๊กขนาดนี้ตลอดเวลา
ครับผมน้องๆครับ เอ่อ
อย่าเพิ่งบอกไปหมดในคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
โอเค ถูกต้องครับ
พี่ต้นครับแล้วน้องๆนี่จะมาทำยังไงในคอนเสิร์ตครับมาจะมาร้องหรือจะมาแสดงหรือจะมาช่วยพี่ต้นพี่ต้นบอกอ่ะโอ้ยเหนื่อยแล้วมาช่วยงานแล้ว
ครับ <laughs> ก็จะมาช่วยกันร้องครับผมเพราะจะร้องเขาได้จะจะได้มีโอกาสโชว์ของเขาด้วยนะครับโชว์ความสามารถของเขาด้วย
ยังไงครับ อ๋อ
แล้วก็ได้มาช่วยกันร่วมร้องเพลงด้วยกัน
อ๋ออ่าเดี๋ยวไปคุยกับน้องๆหน่อยนะครับอ่าเริ่มจากน้องเทนก่อน
ครับ ครับผม